ใครอ่ะ ใคร ฮะ
อากล้าไหมพี่เมื่อกี้
เสียงอาวุธ อาก้าแน่นอน
พี่เหลือนัดจัง ไม่เท่าไหร่วะนั่น
ปืนไม่ใช่กระบอกเดียว หลายกระบอก
นี่พี่ออกเวรแล้วใช่ไหม
อืม ลูกปืนมันเยอะจังวะ
คนมาจากตามบ้านต่างจากต่างที่ต่างๆไงพี่มีตังค์อยู่แล้ว
อ่ะนะครับก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพี่ๆทุกคนนะเมื่อคืนก็มีอ่าการอ่าเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังเหตุพื้นที่นะครับน่าจะมีบุคคลบุคคลนะครับไม่ทราบฝ่ายนะครับไม่ทราบกลุ่มนะ ยิงก่อกวนนะครับทั้งคืนเลย นะ วันนี้เมื่อคืนก็ไม่ได้ออกมานะครับก็ออกมาตอนเช้าเอานะออกมาตอนเช้าเพราะว่ามันจะปลอดภัยกว่านะ ก็มาถึงจุดที่ผมยืนอยู่นะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังตรงนี้นะครับมีการ อ่ามีการเสียชีวิตนะครับเสียชีวิตอยู่ ที่ผมนำไปลงคลิปนะนะครับมีคนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อก่อน นะตรงนี้แล้วก็ คนที่ก่อเหตุก็จับได้นะครับจับได้เป็นการขัดผลประโยชน์กันนะครับเป็นการขัดผลประโยชน์เรื่องยาเสพติด นะครับตรงนี้ นี่ตรงที่ผมยืนอยู่นี่แหละ นะ ก็เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืนนะครับเช่นเคยนะไม่ได้หลับได้นอนเลย มีการก่อกวนกันทั้งคืนนะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของพื้นที่นะในพื้นที่เราก็ต้องอดทนอดกลั้นนะครับอดทนอดกลั้นให้ได้ถ้าเกิดว่าเราควบคุมจิตใจของเราได้นะครับก็สามารถปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความปลอดภัยแน่นอน นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราเจอกับสถานการณ์ต่างๆนี่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะเราออกไปโดยไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับเมื่อคืนนี้มืดหูมืดตานะครับเราไม่ค่อยที่จะไป อ่า ตรวจสอบหรือว่าไปอย่างทันท่วงทีนะครับก็มีการยิงก่อกวนนะก็ทั้งคืนนะครับถ้าเราออกไปมันก็มืดหูมืดตานะครับไม่มีใครเขาทำกันแบบนั้นนะเอาไว้ให้สว่างนะครับก็นี่ นะก็ได้นำกำลังนะครับชุดจปออกมาเดินตรวจสอบนะครับตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มีเสียงปืนเมื่อคืน นะไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะเพื่อความปลอดภัยนะครับมันอาจจะมีบุคคลบางกลุ่มนะครับแอบแฝงอยู่ในพื้นที่อะไรก็แล้วแต่ นะครับ ก็โอเคนะไป ไปกัน โอเคนะเราก็มาถึง อ่าที่พัก นาง นาง บา นี่แหละชีวิตนะครับใช้ชีวิตอยู่กลางป่า นะน้ำก็ไม่ได้อาบนะครับถ้าฝนไม่ตกนะแต่รู้สึกว่าฝนตกแล้วนะครับผมจะได้อาบน้ำสักทีนะครับ เย้ ฝนตกแล้ว ยูฮู ฝนตกแล้วแต่ผูกเปลนอนไม่ได้ฝนสาด <laughs> อ้า เอ้ยฝนตก <coughs> ฝนตกมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย กะว่าจะนอนพักสักหน่อยเมื่อคืนไม่ได้นอน เดี๋ยวฝนตก เปลก็ผูกนอนไม่ได้เปลไม่มีโซ่อีก ก็ ฝนมันมาเร็วเกินเอาไม่ทัน เปียกหมด <coughs> เนี่ยปลาไปจะเที่ยงแล้วข้าวเช้ายังไม่ได้กิน เมื่อคืนก็ไม่ได้นอนทั้งคืน อ่ะนะครับผมก็มีภารกิจเสริมนะครับ ก็ เพื่อนๆเขาโทรมาบอกผมว่า เจ้าตัวเล็กได้เสียชีวิต นะครับหมาหลงที่ผมเก็บมาล่าสุดนะครับตัวสีขาวเล็กๆนะมันจะมีตัวหนึ่งอยู่ที่เจ็บขา นะครับ เขาบอกว่ามัน นอนท้อง ท้องอืดท้องโตนะครับแล้วก็เสียชีวิตผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะเดี๋ยว จะกลับเข้าไปให้อาหารด้วยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มามามา เนี่ย ตัวขาวอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กกว่าเพื่อน นะได้เสียชีวิตไปเมื่อคืน เหลืออยู่สามตัวนะครับตัวขาว ตัวหนึ่งก็ได้จากไปนะ เป๋สองขาก็มีเพื่อนเหลืออยู่สามคนแล้วนะ เหลือสามตัวแล้วนะอืม มันน่ารักมากเลย มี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  มีมีมีอยู่ไหนวะแมวไปไหนหมด นะครับหลังจากผ่านไปหนึ่งวันสองวันนะมาอัปเดต เจ้าเหมียวเล็กนะครับนี่ ดื้อกว่าเดิมนะ นี่มาฝากพี่เขาไว้นะพี่เขาบอกว่าดื้อมาก นะ ดื้อมากเลย กินเก่งด้วย กินเก่งด้วย ร้องทั้งวัน อะไร หืมคิดถึงเหรอ นี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เห็นไหม
อื
เนี่ยเห็นไหม
มแมว
ไปแล้ว
กินดีมาก อย่ากัดถุงอย่ากัดถุงบีบให้อยู่บีบให้อยู่
งั้นนกก็ชอบ
อือ
นี่
หือ
นี่
อันนั้นก็ชอบกินเหรอ
โอ้ย
ไก่ส้มแมวส้ม
ทั้งไอ้ส้มทั้งไอ้อ่อนไอ้ทั้งไอ้ยุ่งกินแป๊บเดียว
กินดีมาก
เอามาเลยนี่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  นี่นะเดี๋ยวมาได้กิน
ก็มาอัปเดตอาการของ เจ้าแมวน้อยนะครับที่ไปเก็บมาจากป่านะก็มาฝากไว้กับพี่เขาให้พี่เขาดูแลนะครับ ก็อาการทั้งหมดก็ดีขึ้นนะครับสุขภาพก็ดีขึ้นดื้อกว่าเดิมนะปัญหาคือดื้อกว่าเดิม นะกินเก่งกว่าเดิมอีก กินเก่งดื้อ
ไอ้ทิ้งก็ดื้อ <laughs> จะกินไอ้นี่ไงนี่
อืม
นี่ นะกินอาหารแมวเลี้ยงนี่
กินอย่างเดียว
กินไอ้นี่
เออ
ดูมันกินหมดแล้ว
อันนี้แมวชอบนะ
ชอบมันเป็นเป็นอาหารพวกเนื้อ
อ๋อ
ปลาพวกนี้ผสมไง แต่ดูมันนะไม่สนใจใครอ่ะใครมันตบอ่ะ
กินอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาให้ นี่ตัวนี้ผมก็ไปเก็บมานี่ นี่ตัวหนึ่งที่ไปเก็บมา นี่ แมวเป้า แมวเป้า แมวเป้า
อะไร
โว้ย
ไปไหนแม่เป้า
อืมและตัวนี้ล่ะ <laughs> ชอบนอนในตะกร้ารถนี่หว่าเออว่ะ แมวเป้า แมวเป้า นายคือแมวเป้าใช่ไหมฮะ ฮะ ไม่ต้องมา รู้เรื่องเหรอ คุยรู้เรื่องนะ โอเค ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาเล่นเฉยๆไปกลับไปลูกซ้ายลาลาลาลูกซ้ายลาลาลาลูกซ้ายลา ลูกซ้ายลาได้ยินเสียงเขาแคกไม่ได้เลยนะนี่เนี่ยต้องกลับเข้ามาดูมันบ่อยๆนะเนี่ยไม่ได้นะเนี่ยอากาศร้อนๆอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนี่ต้องเข้ามาดูบ่อยๆนี่ไม่งั้นช็อกเลยนี่ ช็อกขึ้นมานี่ทำไงไม่มีใครดูแลเนี่ยฮะ ยิ่งสองขาอยู่เลย มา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  มามามา ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เดินยังก็จะไม่ไหวยังจะเก่งอยู่เนาะเฮ้ย นะ หมีขาวต้องกลับเข้ามาดูบ่อยๆนะนี่หมีขาวนี่ อืม อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยมากอย่าไปแย่งเขาโอ้ยโอ้ย ทำไมปล่อยให้เขาแย่งไปได้วะฮะ โอ้บักดำนี่ไม่ไม่ไหวเลยนะบักดำนี่นะ สองขานี่ไม่ไหวเลยนะ แย่งกระทั่งหมีขาวเลย อ้าว คนละชิ้นคนละชิ้นไม่ต้องแย่งกันได้แน่นอนมามามา มา คนละชิ้นคนละชิ้น แดงแดงแดงไม่ต้องไปแย่งน้องแดงเอา คนละชิ้นได้แล้วก็ไป ได้แล้วก็ไป เอาเอาเอา โอเคนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นี่ก็เข้ามาดู เจ้าสองขาเหมือนเดิม นะเมื่อคืนก็ได้ เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับแก๊งเจ้าขาว นี่นี่แก๊งขาวพวกนี้นี่ เพื่อนเขานะตัวเล็กกว่าเพื่อนนะตัวที่มี อ่าขารีบๆนะก็ เสียชีวิต เนื่องด้วยว่าท้องอืดนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับคล้ายๆกันกับตัวก่อนเลยนะท้องอืดเบลอเลย หรือว่ากินเยอะอะไรก็ไม่รู้นะครับท้องอืด นะก็นอนเสียชีวิตนะครับก็ไปจัดการฝังเรียบร้อยนะก็ อ่ากลับเข้ามา ดู นะครับ มานี่มานี่ไปไหนหมดเร็ว ขาวสองตัวนั้นไปไหนหมด ฮะ เดี๋ยวได้กินแน่นอน <laughs> โอ้ยอย่ากัดมือกันเด้ล่ะ เฮ้ย ไปไหนไกลไม่ได้หรอกนี่ต้องกลับเข้ามาดูเลยนี่ ไปไกลบ่ได้เลย หมากันหลายแมวกันหลาย ได้กินแน่นอนใจเย็นๆค่อยๆ เอาเอาเอา เอาเอาเอา อืม เอาเจ้า ไป มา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  เป็นตัวน่ารักน่ารักเลย นี่มึนกว่าเพื่อนนี่ มึนกว่าเพื่อนนี้เผลอไม่ได้นี่นี่ เดี๋ยวออกไปด้วยอีก จ้าอี เหลือสามสหายแล้วนะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอันนี้แดงนี่ก็ชอบมาให้มันกัดจริง ไอ้สองขานี่ก็เก่งเหลือเกิน เฮ้ย โคตร ไม่เจียมตัวเลยรู้รู้ว่าสองขารู้ว่าเขาจะสวบเอาเวลาเขาสวบเอามึงสู้ไม่ได้นะอย่าไปเก่งกับเขานะกูบอกไปก่อนนะเวลากูไม่อยู่เขากัดคอมึงยิงนะ เนี่ยคู่อดีตเขา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มามาแดงแดงแดง <laughs> ไปหมีขาวมาเด้อหมีขาวมาเด้อหมีขาว ตามมาอีกแล้วไม่ต้องตามมาโอ้ย จะพาน้องตามมาทำไม ไปนะครับหลังจากนี้ก็จะกลับ เข้าป่าเหมือนเดิมนะหลังจากที่ผม มีเรื่องเร่งด่วนนะก็ มาดูเจ้าขาขาวตัวเล็กเล็กกว่าเพื่อนนะครับได้เสียชีวิตนะ ก็มา ฝังมาอะไรเรียบร้อย นะครับ ก็เป็น การเสียชีวิตโดยไม่รู้ว่าเหตุอันใดนะครับเหตุผลที่เสียชีวิตผมก็ไม่รู้ นะเห็นบอกว่าท้องอืดนะครับท้องตัวเบลอเลยนะแล้วก็นอนเสียชีวิต นะครับก็ไม่ได้ถ่ายนะช่วงที่ฝังที่อะไรนะ ก็เสร็จภารกิจผมแล้วผมก็จะกลับเข้า ป่าเหมือนเดิมนะครับ ดูเจม ใครบอกให้มา มานี่มา ทางนั้นก็มา โคตรพ่อเว้ยเหลือสามตัวนะครับแก๊งนี้แหละนะที่ผมเก็บมาจากป่าเมื่อเดือนก่อนนี่ นะครับแก๊งนี้ ก็เหลือสามตัวนะครับได้เสียชีวิตไปหนึ่งนะเหลือสามนี่ มามา มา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 เดินเร็วเร็วหนีจากเลย มันมาเองมัน มันตามมาเอง เนี่ยเมื่อก่อนมีห้าตัวเสียชีวิตไปสองเหลือสามไอ้ขาวๆนี่ อ้าวลุยเลยลุยเลย ล่าหมูป่า ไปล่าหมูป่ามาเด้อ
ทีมหมีแพนด้าทีมหมีแพนด้า
มาถึงเวลากินข้าวแล้ว
แล้วมันลูกกับเสือยิงไหมพี่ เป็นเพราะว่าลูกกับเสือตัวนี้
อืม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่ก้นมันกลายๆนะเดี๋ยว
คนกินก่อนคนกินก่อนอย่ามากวนแบบนี้ไม่เอา
ขนมัน
กัดกัดกัด
มันสีแดงเซมเซมปลาขนดำๆอ่ะ
กัดเลย ขามันใหญ่ เอ้ย
พี่ลองตีมันมั่งพี่ไม่ตีอย่างนั้นนะ
โอ้นอนเฝ้าปืนเลยเนาะ โอ้ ถ้าโจรมาก็กดเซฟยิงเลยนะขึ้นลำไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมยิงเลย โอเคนะ พร้อมยิงเลย
นอนอย่างเดียว
อืมหมาอะไรขี้เกียจจังเลยนอนอย่างเดียว ออกมาก็ใช่ว่าจะเฝ้ายามเฝ้าเวร นอนกอดปืนหลับปืนหลับเวรหลับยามอืม แบบนี้ก็ไม่ไหวนะเนี่ย หืมพูดแล้วก็หูเสยหูเสยอยู่ พูดหูซ้ายทะลุหูขวา โอเคนะครับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจหลักภารกิจเสริมนะครับเดี๋ยวค่อยปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตพักรีแลกซ์แป๊บหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้ลูกน้องก็ไปก่อนแล้วนะนี่ เรียบร้อย ถ้าโจรมานี่มึงจะทำยังไงนี่ ฮะ โอ้ยโหดโพ่ นะถ้าใครเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญตลอดไปนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะครับแล้วก็ไม่จนนะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับถ่ายทอดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้โอเคดีครับ